หมูแดดเดียวคุณป้ากลิ่นก็ได้แล้วนะคะ คุณป้ากลิ่นไปตากไปครึ่งวันเดี๋ยวจะได้เอาลงทอดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะเอาหมูลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงเลย ตากแค่ครึ่งวันค่ะ ตากครึ่งวัน นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ สวัสดีค่ะ ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณป้ากลิ่นจะพามาทำ หมูแดดเดียวค่ะ เพราะว่า ท่านผู้ชมขอมานะคะ เม้นมาว่าอยากดูนะคะ และคุณป้าก็จะทำให้ดู คุณป้าซื้อหมูมาครึ่งกิโลค่ะ หมูสันนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ เรามาทำแค่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะหั่นเลยนะคะ หั่นหมูเลยค่ะ เอฟ ซี อยากดูค่ะ ว่าให้คุณป้าทำหมูแดดเดียวให้ดูหน่อย เอฟ ซี ว่าคุณป้าก็เลยจะเลยทำให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นสูตรของป้านะคะ มันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าเคยทำขาย ก็สูตรนี้ละค่ะ นี่ค่ะ หั่นเลยค่ะ นะคะ หั่นยาวๆอย่างนี้ค่ะ ก็ได้จะได้ตากแดดได้แบบสบายๆ คุณป้าอีหมูแดดเดียวนี่คุณป้าตาก ไม่ถึงวันนะคะ ตากแค่ครึ่งวัน ก็มาทอดได้แล้ว ถ้าแดดแรงๆนี่ ชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วค่ะ ถ้าแดดแรงๆ ก็ สามสิบนาทีแล้วก็ไปกลับ กลับข้างเสร็จแล้วก็ได้แล้ว เรามาทอดได้แล้ว หมูแดดเดียวไว้ทานกับส้มตำ นะคะ แล้วก็แกงส้ม ก็กินกับหมูแดดเดียวอร่อยเหมือนกัน แกงส้ม คุณป้าก็ชอบค่ะ ชอบกินกับแกงส้ม นะคะ เพราะว่าคุณป้าอยู่ในบ้านเช่าค่ะ มันก็แดดมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็เอาลงไปตากข้างล่างนะคะ อยู่บ้านเช่า อยู่บ้านเอื้อค่ะ อย่างนี้แหละเนาะ คนไม่มีบ้าน <laughs> ก็มาทำมา อยู่กับลูกค่ะ <coughs> ลูกเขาทำงานอยู่กรุงเทพ เขายังไม่มีแฟนก็เลยต้องมาอยู่ ด้วยทำงานบ้านทำอะไรให้เขา นี่ค่ะ หมูครึ่งกิโลนะคะ หมูครึ่งกิโลนะคะ ถ้า เอฟ ซี ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ ใส่น้ำตาลไปช้อนโต๊ะหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะช้อนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ทำไม่ยากหรอกค่ะ ทำหมูแดดเดียวนี่ทำง่ายมาก นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำปลาสองช้อน ใส่ชูรสค่ะ ใส่ชูรสนะคะ หางช้อนนะคะ หางช้อนค่ะ ใส่เลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ ถ้าเราจะคลุกหมูจะทำอาหารทุกอย่างนะคะ ใช้มือทำนี่เราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนจะมาทำ นะคะ คลุกเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมูแดดเดียวค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ หมูครึ่งโลก็ใส่เหมือนที่คุณป้าบอกนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปตากแดดสัก ชั่วโมงหนึ่ง หรือสองชั่วโมงก็ได้ค่ะ ถ้าแดดไม่มี ถ้าแดดจัดๆเราก็แค่ชั่วโมงเดียวก็น่าจะได้แล้วล่ะ โอ้ อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย ชิมแล้ว <laughs> ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นก็จะเอาหมูไปตากนะคะ เอามาเรียงเลยค่ะ มาเรียงในตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ เรียง เรียง ให้มันได้อย่างนี้นะคะ แล้วเอาไปตากแดด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำง่ายใช่ไหมคะ เอฟ ซี บอกว่าให้คุณป้ากลิ่นทำให้ดู คุณป้ากลิ่นก็ทำให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม หมูครึ่งกิโลนี่ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่กันสองคนนี่ก็ทานได้สองวันนะคะ พอมันนั่นแล้วก็ทอดทานสองวัน ตำส้มตำแล้วก็หมูแดดเดียวทอด อู้ อร่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะไปตากแดด นี่ค่ะ เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณป้าก็จะไปตากแดดนะคะ พอมันแห้งเดี๋ยวคุณป้าก็จะมาทอดให้ดู หมูแดดเดียวคุณป้ากลิ่นก็ได้แล้วนะคะ คุณป้ากลิ่นไปตากไปครึ่งวันเดี๋ยวจะได้เอาลงทอดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะเอาหมูลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงเลย ตากแค่ครึ่งวันค่ะ นี่ตากครึ่งวัน นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ส้มตำ โอ้ย อร่อยคัก อีหลี นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หมูแดดเดียว ถ้าท่านผู้ชมอยากให้คุณป้าทำอะไรให้ดูนะคะ ก็คอมเมนต์มา บอกคุณป้านะคะ แล้วคุณป้าก็จะทำให้ดู มี เอฟ ซี ก็เม้นมาค่ะ บอกว่าให้คุณป้าทำหมูแดดเดียวให้ดูบ้าง ทำให้แล้วนะคะ ก็ไปทำได้เลยค่ะ ถ้าซื้อหมูมาโลนึงนะคะ ก็เพิ่ม เพิ่มเครื่องปรุงไปอีกนะคะ อย่างคุณป้าใส่น้ำปลาสองช้อนก็ใส่เป็นสี่ช้อนค่ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งก็ใส่เป็นสองนะคะ เราก็เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าเราทำเยอะเราก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ชิมดู แตะๆดู มันจะนุ่มค่ะ ถ้าเราตากแห้งๆมากๆนะคะ แล้วหมูมันจะไม่นุ่มเลยนะคะ หมูมันจะแข็ง มันจะไม่อร่อย นี่ค่ะ ถ้าเราเอาขนาดนี้นะคะ พอมาทอดนี่มัน มันจะนุ่มค่ะ จะอร่อย เนื้อหมูมันจะนุ่ม มันจะไม่แข็งโด้ค่ะ แข็งก็แข็งแบบทานแล้ว นุ่มปากค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อก็ทำเนื้อค่ะ ก็ทำเท่าๆที่คุณป้าบอกนี่แหละค่ะ เอาเนื้อมาทำนะคะ แต่ใครชอบหมูก็ทานหมู ใครชอบเนื้อก็ทานเนื้อค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ส้มตำรสจัดๆหน่อยอร่อยเลยค่ะ ดูน่าทานไหมคะ ตอนคุณป้าเป็นเด็กนี่คุณป้าไม่เคยได้ทานหรอกค่ะ พวกอย่างนี้น่ะ นะคะ อยู่บ้านนอกนี่ กินแต่กบแต่เขียด หาปูหาปลาไปตามภาษาค่ะ ไปกับแม่ ตอนเป็นเด็กน้อย ยากจน พอโตขึ้นมาก็ มาทำงานค่ะ มาทำงานกรุงเทพ เป็นกุ๊กนี่แหละค่ะ ตั้งแต่อายุสิบสองปีแล้ว ไปเป็นผู้ช่วยเขา เผื่อจะได้เป็นกุ๊กใหญ่ก็โอ้ย หลายปี ค่ะ ถึงได้ทำอาหารเป็น นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะจัดใส่ลงจานนะคะ คุณป้ากลิ่นก็ทำหมูแดดเดียวเสร็จแล้วนะคะ คุณป้าทำครึ่งกิโลค่ะ แต่ว่าไม่หมดนะคะ เอามาทอดไม่หมดนะคะ ทอดครึ่งหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะ ที่ดูคุณป้ากลิ่นจนจบคลิปนี้ ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้ากลิ่นด้วยนะคะ และกดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วย ขอบคุณมากค่ะ